ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปหาเฮียโกนะคะ จะไปตามเลขซ่องหรือเลขพระนะคะนนทิยาจะขอเว้าผ่านคลิปนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดล่อเลข พ่อค้าขายผัก งวดนี้ยังบ่ทันได้มาเลยนะคะบ่รู้ว่าจะได้หรือบ่ได้นั่นละ เลขพ่อค้าขายผัก ก็จะรอจนถึงมื้อสุดท้ายนนทิยาตามทุกมื้อนะคะ ยังบ่ทันมานะคะ เลขพ่อค้าขายผักนะคะ เดี๋ยวสิพาไปถามเฮียโกน้ำกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องหน่อยเด้อค่ะเด้อเฮียโกบ่ได้ไปทำงานนะคะรถก็อยู่นี่เด้อค่ะเด้อรถเพิ่นก็ได้
ทูที่
เฮียโกสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียโกก็ได้อยู่บ้านค่ะงกมื้อนี้
โอ้มื้อนี้อั่นรถเฮ็ดอันถมทรายเขาอยู่บ้าน
บ่ค่ะบ่ได้ไปทางเยื่นๆบ่ได้ไปทางห้วยเม็ก
เออก็ เออมาเมื่อวานนี่มาแต่บ้านหาดทรายมูลเมื่อวานนี่
ค่ะ
ไปอยู่หัน3 อาทิตย์ <laughs> มันโดนโพดเลยบ่แล้วดอกเลยออกมา
เอาคนสิจ่ายเงินอยู่บ่เฮ็ดงานบ่แล้ว
ก็เฮาก็เอาแต่ส่วนได้เนี่ย
บ่ค่ะ
แม่น ก็ได้พันอยู่ดอกพันเที่ยวพันกว่าเที่ยว
พันกว่าเที่ยวเที่ยวละหลายปานใดนี่
แม่น เที่ยวละ220
ได้เงินหลายอยู่ตอนนี้
เป็นเงิน
โอ้ค่าจกบ่ครับเที่ยวละ
แม่นแม่นแม่นถึงรถดำก็เป็นเงิน200,000กว่า
จ้า
อืม
อยู่แห่งอยู่โดน
เพิ่นฝากถามไหมค่ะเฮียโก ถามแต่โน่นที่ยายก็อยากมาหาพ่อใหญ่ซุมื้อซุมื้อ
ถาม เลขซ่องวะ
อันเลขพระไหมคะ
เลข
โอ้
เป็น
พระ
เลขพระ
แต่ได้บ่เลขพระก้อนจัง
เลขพระนี่ส่งคือสิบ่ได้ดอกเขาเจ้ามาหาขายพระซื่อนี่เขาเจ้าบอกแต่เขาเจ้ามาบ่ได้เขาเจ้าบอกถือซื่อ
โอ้
มายามใดให้ทุกงวดแล้วก็
โอ้
แม่นแม่นคันเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็เอาให้แม่นเขาเจ้าบ่มา
ถูก ที่ว่าบ่ได้มาทุกงวด
เขาเจ้าบ่ได้มาถูกงวดบัดจังหนึงก็โดนๆจังมาติ
ทุกงวด แม่นห้างเสียก็โดนมาเพิ่นบ่เอาเบอร์เขาเจ้าไว้ซา
อืม อื
มายามใดถือทุกเทื่อ
ม
แม่นมาเลยเขาเจ้าบอกถือเสีย
บ่
มันสิแม่นเด้เนาะเขาเจ้าไปนอนน้ำวัดน้ำหยังก็สิได้อยู่เด้เนาะ
ว่าอาตมา เขาเจ้าหาขายพระ
อืม
บ่ค่ะไม่เป็นเลขพระที่มาที่ไป
เออเอิ้นว่าเลขพระ
โอ้ยนนทิยาก็นึกว่าพระสองขายางโยงโยงพี่น้องเอ้ยฟังกะจัง
บ่แล้ว เขาเจ้ามาขายพระหาขายพระ
อ๋อที่ว่าเพิ่นมายามใดเพิ่นเอาเลขให้
แม่นเพิ่นเอา
เข้าทุกเที่ย
เออเพิ่นให้สามเที่ยให้เขาเที่ย
ให้สามเที่ยแล้วก็เข้าทุกเที่ย
แม่น
วันนี้ต้องรอเพิ่นมาแต่เก้าโดนปานใดเพิ่นมาบัดนี้
แม่น
ห่างกัน
ก็บ่เนี่ยห้างเที่ยก็โดนเติบห้างเที่ยก็บ่โดนมาได้ก็มา
ห่างเที่ยก็บ่เกินเดือนสองเดือนก็มาจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่น ก็คิดว่าสิ
เลข
เพิ่นคือสิเอามาดอก งวดนี้นะคิดว่า
งวดนี้คิดว่าบ่ทันแล้วเด้เนาะ
แม่นมัน
คันมาก็ดีเด้เนาะ
เออคันมาก็ดี
บัดนี้เลขซองมันได้ถามในเลขซอง
เลขซ่องเพิ่นว่าอีกสองมือเพิ่นว่าจังซี่เด้เพิ่น
เออ
สองมืออีกสองมือ
ถามเพิ่นเมื่อวานนี่บ่
งวดนี้มาแน่นอนแมันบ่
เพิ่นว่ามาเพิ่นว่ามาแน่นอนน่ะ
แสดงว่าเคลียร์กันแล้วแล้ว
สิบ่แม่นติ
<laughs>
เพิ่นว่าสิได้อยู่ไหม
บ่เพิ่นว่าอีกสองมือได้แน่นอน
เออ
เออเพิ่นวาจั่งซั่นเนี่ย
เท่ากับว่างวดนี้สิเลขพระบ่มาซองมาแทนติบัดนี้
สิจังว่าจังสั่นติ
สลับกัน
<laughs> สลับกันพี่น้องเอ้ยฟังค่ะว่าเป็นนนทิยาบ่อยากตามบ่อยากลงคลิปให้นะคะ อยากมาตามอยากลงให้
เพิ่นวางสั่นไหมไปถามเพิ่นเลยเพิ่นว่าอีกสองมือได้อยู่ดอกเพิ่นวางสิเนี่ย
จับปล่อยไว้ ก็สิบ่แม่นวันที่15ติสองมื้อมื้อนี้วันที่13เนาะ
จักแล้วล่ะก็สิบ่แม่นนี่ติ
กันอีก 2 มื้อก็น่าจะเป็น15เนาะ
15 พุ่นละ แม่น
15
15หรือจะเป็น16ก็ได้
เลขออกวันที่17 เด้
เพราะว่าเลขออกวันที่ 17
เดี๋ยววันที่17 ที่
จ้าวันนี้ออกวันที่17
แม่นครับ
บ่ตรงเลยเนาะ
จ้า
มันคือบ่ตรง16ว่ะ
มันเป็นวันสำคัญทางศาสนาเขาเจ้าก็เลยเลื่อนนะครับ
วันมาฆะแสดงบุตรค่ะ
เอาจังซี่ก็ได้ตัวเอา เล็กน้อยเอาให้จังซี่แหม
โอ้มีเลขเด็กน้อยติ
แม่นเล็กน้อยเอาให้คิดว่ามัน
เอาก้อนสิเว้าเลี้ยงเลขเด็กน้อยอันร้านเว้าอันนี้ก่อนสิเว้าเลี้ยงเลขเด็กน้อย บ่อยากถือไว้ <laughs> น้ำใจ FC เพิ่นฝากมาให้
อืม
อืม
FC ท่านหนึ่งไม่ประสงค์ออกนามนะคะ500อีกท่านหนึ่งกับคุณอนิสรนะคะอนิสร500รวมทั้งหมดเป็นเงิน 1,000 บาทนะคะเด้อนะคะ
ไม่นั่งอยู่ซื้อก็ได้เงินบ่ยังโหได้
ครับครับ
ให้เฮียแล้วนะคะ
นะโอ้ตาย
ให้ร่ำรวยๆเด้อให้ถือหลายวัดนี้
1,000 บาทนะคะ ค่ะสองท่านนะคะแต่
อืม
ให้
ว่
คือดีแท้
ถือหลายวัดนี้
คือดีแท้ว่าที่นี่
าซุ่มนั่นที่เพิ่นส่งมาให้นนทิยาก็ให้ไปแล้วรอบนึงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
รอบนั้นก็
2,000 2,800
2,800 ค่ะรอบนี้ก็
1,000
1,000สองท่านนะคะคุณหนึ่งบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นว่าเพิ่นให้บ่หลาย
อันนี้ก็เพิ่นถือกับขึ้นถือก็หลายเด้อถือกูละ แสนสองแสนเด้อ
ค่ะ ค่ะ เอาเลขเด็กน้อยมาจังใดก่อนเฮีย
อืมถามเรื่องเล็กเล็กน้อยดิบัดที่นี่
เลขเล็กน้อยนี่นั่งเล่นอยู่เล็กน้อยก็ประมาณ ย่างเป็นนี่ล่ะ
ค่ะ
กะเขาไป อันเจ้าดีตั้งแม่เขาน่ะ
อืม
พอดีตัวที่บัตรรถเฮาเนาะ
ค่ะค่ะ
เฮาปั่นเงินกันแล้วมันเลยถิ่มสะซ่ายอยู่ เต็มเดินน่ะ เล็กน้อยก็เลยหยิบมาให้หยิบแล้วมันก็ถือมาให้
อืม
เลยบอกว่าเลขกี่ล่ะมันเลยเงือข้อ
ครับ
เดี๋ยวมันบอกความนี้
โอ้บอกความ
มันว่า 42นี่เสียก็เลขก็42นี่ดิ
เอาเด็กน้อยจักขวบ
เลขได้บินนะ
ก็ประมาณ บ่เกินปี5 เดือนหรอกก็ยังเป็นนี่ล่ะ
เอาคือเสียงจากเลข 42
เอ้าคือสิเว้าเลข
มันก็ว่าจี้จ่องมันก็วางที่ละ
อืม
อ๋อ หางเดียวนี่
หางเดียว เตี้ยปกติออกอยู่ดิ
บ่
อืมแสดงว่าเพิ่นเคยบอก หรือจังไดครับ
บอกบ่เคยบอกเตี้ยครับมีคนเคยจับให้มันออกนี่
โอ
หางบัตรมันทีละ
้ โอ้ครับ
ไปเฮ็ดงานอยู่นอนทำงานปีไก่มันเอียงวะ
บ่จักนำเด้อหลานบ่จักนำ
51 51 เฮียงนี่ล่ะ
บ่ค่ะ
อืม
ผู้ใดบูจับให้เอาไปซื้อก่อน
บ่ค่ะ
ออกเลยไง
อืม
ออกนี่ดี
เป็นเลขตัวคิ้วรถ
แม่นแม่น
คิ้วเทียนเขา
ที่แลน
แม่น
นับคิ้ว
ดิน
แม่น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 คิ้วเรือดิน
รถแล่นดินนี่มันครับ วันนี้
อืม
มันหลายๆเนี่ยปันกันแล้วปันเงินกันแล้วเขาก็
เยอะ อืม
ถิ่มแล้วต้องค่อยประหลักจากใจมันทีนะ
เด็กน้อยขวบ
ครับ
เด็กน้อยขวบกว่ามันหยิบมามันบอกป้อมเนี่ยว่า42
กว่า เขาคือหือจักเลขเนาะเด็กน้อยขวบกว่า
อืม
มันก็บอกท่านนี่ชัดตรงนี้
นี่โกมักบ่เลขตัวนี้
มาตัวนี้ตัวเสือ
บ่
ซื้อตัวนี้พร้อมบ่
แม่น
ซื้อไว้แล้วติ
ซื้อ
เขาให้จักมือใดนี่เด็กน้อยนี่เอาหลานถามกันนะ
ให้เมื่อวานนี่เตรียมซื้อตะก้อนนั่นแหละเลย
เมื่อวานเนี่ย
ซื้อแตะก้อนหนานี้แล้ว
แม่น
พันดีบ่วันนี้ซื้อ
เพราะว่าที่ตั้งใจว่าที่ซื้อเลขตัวนี้แล้ว
บ่ซื้อถือตัวละล้านแล้วลอตเตอรี่จักใบแล้ว
ก็บ่ซื้อหลายซื้อตัวละลอตเตอรี่2 ใบแนวละ2 ใบ
โอ้
4224
ย่างละสองใบแล้วจัดไว้แล้ว
แม่น
จัดก้อนหนาเด็กน้อยสิบอกอีก
แม่น
แสดงว่าพ่อใหญ่อักได้เลขดินี่บ่บอกหลาน
เพราะว่าเลขตัวนี้คือว่ามันต้องมาตัวนี้ดิ
จัดแล้ว
คันให้วิเคราะห์ก็คือว่า
กันยังมักตัวนี้คือเก่า
100% เลย
100%
แม่น ตัวเดียวเลย
แต่เก่าเจ้าว่าตัวใดมันมักมาน้ำคำเว้าเจ้าเด้
แม่น แม่น
100% จัดไว้แล้ว สิจัดอีกบ่บัดนี้อิ่มไป
เอาจัดก็กระแข่งเสียซื้อเนาะ
โอ้สิซื้ออีกอยู่ว่าหันอิ่ม
แม่นซื้อ เฮาต้องซื้อไว้
หางเดียวนึงเนาะยายโกเนาะ
ก็สิหาเพิ่มอีกเนาะครับเนาะ
ผู้ใดก็บ่เสียครับ
อืม
แต่เก่าพ่อใหญ่ไปแก้ดินยามใดมีคนมาบอก
ผู้ใดบ่เสียก็ซื้อไว้จักตัวละ20อีหล่ะก็จักไว้ตัวละ20 เนาะ
อืม
ไปแก้ดินยามใด
คันผู้เสียก็ซื้อตัวละ100ก็บ่หลวงหลายดอก
จ้า กลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อเฮียเพิ่น <laughs> เพิ่นซื้อไว้แล้วค่ะซื้อ
อันนี้กลับวิลาอันนี้กลับมันเจ้าของก็สิกลับ
อ๋อกลับอยู่
อ๋อต้องกลับ
อยู่
ลอตเตอรี่อย่างละสองใบ
เนาะครับเนาะ ถึงกลับก็ยังบ่เป็นหยังดอกมันหางเดียวเนาะ
แม่นเพราะว่ามันหางเดียว
หางเดียวกลับก็บ่ได้เสียหลายดอกนะครับ
ก็กลับไปก็คือว่า ก่อนคือเสียนี่
บ่ผ่านมันบ่คันคนเอามาให้จังซี่
คือว่า แม่นคือว่า100%
มันเคยเป็นอยู่มันบ่
แม่น คือว่าต้องออก
ปาด
อืม
คันเจ้าเว้ามั่นใจปานนี้
ไปคำชะโนดก็บอกคือกันเนาะ
คันคนเอามาให้เจ้าจังซี่
อ่า
แสดงว่าภูมิอยู่หันเขาเจ้าพาเด็กน้อยเว้าเนาะ
ก็คือว่า
คิดว่า
แม่น
เนี่ยโกคิดว่าเป็นแบบนั้น
แม่น
นะคะ
เล็กน้อยสิเนาะ
โอ้ยเลขหางเดียวนะ
น่าจะเป็นภูมิเพิ่นติ อ๋อก็เป็นไปได้นะครับ
ก็ลองเบิ่งผู้ใดว่าเสียก็ซื้อจักตัวละเท่า
โทรศัพท์กลับน้ำเนาะ
เนาะ เออมันก็บ่หลายเออ
บ่ต้องซื้อนักเลงดอกเนาะ กลับพร้อมน้องเอ้ย นะคะ
เจ้านี่ก็สิซื้อหลาตัวละ100 200อยู่นะ
ค่ะแต่ว่าลอตเตอรี่จัดไว้แล้วอย่างละ2 ใบ
แม่น
ค่ะหางเดียวเด็กน้อยบอกแต่ว่าเลขซองนี่ก็ยังยืนยันว่าประมาณวันที่15เด้เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเลขพระนะบ่คือมันบ่ค่ะงวดนี้อาจจะเป็นเลขพระบ่มาเลขซองมาแทนมันบ่ค่ะสลับกัน
คิดว่าสิบ่คือ แม่น แม่น
เลขหยังก็ได้คือเก่าครับว่าถ้าพาพี่น้องเป็นโชคดีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
ด้วยเป็นเลขของเด็กน้อยเพิ่นเว้านี่
คือรับเป็นเลขเป็นของเด็กหน่อยนะตัวแท้เลยเหรอ
ก็คือเก่า ที่42นี่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นมั่นใจ
เนาะพ่อใหญ่เพิ่นก็มั่นใจนะคะเฮียโกมั่นใจหางเดียวซื้อกลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้กลับพร้อมเด้อค่ะหางเดียว
ไปแล้วกลับ
หางเดียว
จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ
นะครับ
บ่หลายหรอกหางเดียวหางเดียว
อย่างอื่น ลอตเตอรี่อย่างละ2 ใบแล้วอย่างอื่นเพิ่นก็สิซื้ออยู่นะคะ
ตั้งหันก็ซื้อหางเดียวไม่ผิด
บ่
08ซื้อหางเดียว บ่มีตัวซื้อนางไปนางมา ผีเต่าอ่ะซื้อตัวใดบ่ลุง โอ้กูไม่ตัวซื้อแม่น08แล้วไป
งวดนี้ก็สิซื้อตัวนี้
แม่น
ตัวอื่นบ่มี
งวดนี้ก็สิ42นี่ละ
บ่
อันละ11ซื้อไป
4224 เนาะ
บ่ซื้อหรอก
อืม
ฝันว่าพอกปลาตัวเนาะ
ฝันเห็นปลาโลดตีง่ายคักมันมาปลาโลดเนี่ย
แม่นเพราะฝันเห็นปลารดสองตัว มันก็ฝันแตะเมื่อเลขออกเนาะมันโดนโพด
เป็น 11 <laughs> อื ม
ค่ะ
มันโดนโพดมันเก่าแล้วล่ะ
ครับ
มันบ่ออกหรอกหล่นไป
เอามาทางมันออก
บ่น่าเดียว
ปลาลดสองตัว
แต่ที่ฝันวานไปเยี่ยมผู้เฒ่าสองเดียวงวดรุ่นต้องออกเนาะหั่น
จ้า
ที่ถามทิพย์ เลยมาซื้อสองเก่าถือแท่น
อ้าวในคลิปนี้ยายโกก็ให้เด็กน้อยบอกเลขนี่นะคะเด็กน้อยบอกเลขหางเดียวคือ42นี่นะคะ
ว่าได้ถามนั่น
เพิ่นว่ากลับพร้อมเด้อค่ะเด้อ
<coughs> ถือมาให้ ถือย่างถือมาให้ได้
บ่ได้ถามเขาให้เองนะคะ
แม่น
อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้นะคะ โชคๆมันๆค่ะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
บอกโตพร้อม